เมื่อวานแกล้งถามพระเอกว่า หมั้นเมื่อไหร่ปีหน้าฤกษ์ดีเยอะนะพี่หนึ่งเอาดีๆพี่ พี่หนึ่งพี่เอาดีๆ พี่หนึ่ง เราเรื่องเมื่อคืนอะไร เรื่องเมื่อคืนอะไรเมื่อคืนหลับเมื่อคืนเอามาอะไรให้หนูแล้วก็หลับไอ้ให้ให้เติ้ลแล้วก็หลับหนูอีกอะให้เติ้ลแล้วก็หลับ เมื่อวานเมื่อวานไม่ใช่เมื่อคืนตอนกลางวันตอนประมาณเย็นๆคุณนุ่นเขาโทรมา เขาโทรมา ปุ๊บเออเขาเพราะว่าเราไปงานเติ้ลไงเราก็เลยขอคุยกับคุณนุหน่อยอ่ะได้คุยกับลูกนุ หนูปีหน้ามันมีฤกษ์ดีเยอะนะ หนูปีหน้ามีฤกษ์ดีเยอะนะหมั้นเลยไหมปีหน้าพี่ดูฤกษ์ให้พี่นุ่งเอาดีๆพี่พี่เอาดีๆ พี่ พี่นุ่งโอ้พี่ เมื่อวานแกล้งถามพระเอกว่าอะไรปะเมื่อวานแกล้งถามพระเอกว่า หมั้นเมื่อไหร่ปีหน้าฤกษ์ดีเยอะนะพี่นุ่งเอาดีๆพี่ พี่นุ่งพี่เอาดีๆ พี่นุ่ง เราเรื่องเมื่อคืนอะไร เรื่องเมื่อคืนอะไรเมื่อคืนหลับเมื่อคืนเอามาอะไรให้หนูแล้วก็หลับไอ้ให้ให้เติ้ลแล้วก็หลับหนูอีกอะให้เติ้ลแล้วก็หลับ เมื่อวานเมื่อวานไม่ใช่เมื่อคืนตอนกลางวันตอนประมาณเย็นๆคุณนุ่นเขาโทรมา เขาโทรมา ปุ๊บเออเขาเพราะว่าเราไปงานเติ้ลไงเราก็เลยขอคุยกับคุณนุหน่อยอ่ะได้คุยกับลูกนุ หนูปีหน้ามันมีฤกษ์ดีเยอะนะ หนูปีหน้ามีฤกษ์ดีเยอะนะหมั้นเลยไหมปีหน้าพี่ดูฤกษ์ให้พี่นุ่งเอาดีๆพี่พี่เอาดีๆ พี่ พี่นุ่งโอ้พี่